สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ อยู่กับฟาร์ม เจริญทรัพย์ ส่งของเหมือนเดิมนะครับ ส่งทุกวัน อุปกรณ์ก่อสร้างก็จะมีเหล็กพ่วงไปด้วยนะครับ ที่ร้านขายเหล็กราคาถูกนะครับ เหล็กเกรด เอ นะครับ กัลวาไนซ์ส่วนใหญ่ นะครับ ก็จะมีทุกขนาดนะครับ แล้วก็ความหนาก็จะมีสาม ระดับนะครับ ตั้งแต่หนึ่งมิลนะครับ จนถึง หนึ่งจุดแปด นะครับ แล้วก็ สองจุดสาม มิล อ่าเดี๋ยววันนี้มาอัปเดต ราคาเหล็กกันหน่อยนะครับ หลังจากที่ห่างหายไปนาน ช่วงนี้ก็ช่วงเกี่ยวข้าวนะครับช่วงทำนา พนักงานก็หยุดหลายคนนะครับนี่ไปเกี่ยวข้าวกันหมดเลย นี่ครับ ข้าวเต็มถนนเลยครับช่วงนี้ ใช้รถก็ต้องระมัดระวังนะครับ เกิดอุบัติเหตุเยอะที่สุด นะครับเส้นที่เขาตากข้าวนะ ตรงนู้นก็ตากเต็มถนนเลยนะครับ เดี๋ยวอัปเดตราคาเหล็กกันหน่อยนะครับ อ่า นิ้วคูณนิ้วนะครับ นิ้วคูณนิ้วตอนนี้เหลืออยู่ หน้าร้านนะครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาท นะครับ นิ้วคูณสอง สองร้อยสี่สิบบาท อันนี้ปรับราคาให้ถูกที่สุดเลยนะครับ อ่าฉลองวันเกิดไปด้วยนะครับ อันนี้ตัดราคาพิเศษให้นะครับสำหรับ ลูกค้า วี ไอ พี อ่ะสองคูณหนึ่งอยู่ที่สองร้อยสี่สิบบาทนะครับนิ้วครึ่งคูณสามอยู่ที่สามร้อยสี่สิบบาท อ่า สี่คูณสองนะครับ สี่คูณสองอยู่ที่สี่ร้อยเก้าสิบบาท นะครับ สี่คูณสี่ เหมือนเดิมนะครับ เก้าร้อยบาท อ่าเป็นไงครับนี่ อันนี้เหล็กเติมเรื่อยๆนะครับ อันนี้เพิ่งเอามาเติมนะครับ จะเก็บไว้ที่โกดังด้วยนะครับ สต็อกไว้ ก็หมดไปหลายช่องนะครับแล้วก็เติม นี่ก็สั่งแล้วครับสั่งจากกรุงเทพแล้วนะครับจากโรงงาน แล้วรอมา อาทิตย์หน้านะครับ ก็หลังเกี่ยวข้าวเสร็จน่าจะได้ ขายดิบขายดีหน่อยนะครับอันนี้ก็ออกเรื่อยๆนะครับ ออกวันละยี่สิบเส้นนะครับ จะมีซีไลน์ มีไม้ฝาไม้เชิงชายนะครับ มียิบซ้ำนะครับ สังกะสีก็ราคาลดลงแล้วครับฟุตละ สิบแปดบาท จากยี่สิบบาท ปรับเป็นยี่สิบ เหลืออยู่สิบแปด อ่าก็มียิบซ้ำไม้อัดนะครับ ไม้อัดขายดีครับไม้อัดฟิล์มดำ ลูกค้าไปตีแบบ ในสมาร์ทบอร์ด เป็นเหล็ก อ่ะ นี่ก็จะเป็นชั้นวาง พวกยิบซ้ำสมาร์ทบอร์ดซีไลน์สังกะสี นะครับ สังเกตว่าสี่คูณสี่ผมใกล้หมดแล้ว เอามาห้ามัดนะครับจะเหลืออยู่ประมาณมัดหนึ่งแหละ นี่ครับมัดหนึ่ง ส่วนมากสี่คูณสี่ก็จะไปทำเป็นเสานะครับ ทำเป็นเสา ต่อเติมนะครับ อ่าสองคูณหนึ่งก็จะเหลือ เยอะนะครับเพราะว่าสั่งไว้เยอะนะครับสั่งไว้เป็นสิบมัดเหลืออยู่ประมาณสี่มัดนะครับ ก็จะมีตัวหนา หนาสองมัด แล้วก็ตัว หนึ่งจุดสองมิล สามมัด อ่า สามมัดไม่เต็มนะครับใกล้จะหมดแล้ว ทางนู้น อ่าช่วงนี้ก็เหล็กก็ออกทุกวันนะครับ วันละยี่สิบเส้นสามสิบเส้นนะครับถ้า หลังจากเกี่ยวข้าวก็น่าจะออกเป็นมัด นะครับ อ่า มาดู ทางนี้นะครับก็จะมีเหล็กดำ มีนิ้วคูณสองนิ้วคูณนิ้ว นิ้วคูณสามมาอยู่โกดังนะครับ ตัวนี้จะเป็นสองคูณสอง สองคูณสอง นี่ก็จะเป็นสามคูณสาม สามคูณสาม ก็ขายได้นะครับแต่ไม่ค่อย เท่าไหร่นะครับก็ติดไว้ ส่วนมากก็จะเป็นนี่ครึ่งคูณสามนะครับขายดีตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น หนึ่งจุดห้า มิล นี่ก็ หนึ่งจุดหก มิลนะครับจะต่างกันนิดหนึ่งที่น้ำหนักนะครับ อ่าลูกค้าก็ เลือก อยากได้แบบไหนครับต่างกันอยู่ที่ สามสิบบาทนะครับ น้ำหนักมันต่างกันนะครับ ต่างกันก็เกือบกิโลแล้วครับ สามสิบบาทนะครับ นี่ก็เป็นหกหุนนะครับ อันนี้สี่คูณสองครับ อันนี้หนึ่งจุดห้ามิลนะครับ มันเหมือนจะบางครับ แต่น้ำหนักมันมันได้นะครับ แต่หน้ามันอาจจะบางนะครับ แต่ยกมานี่หนักมากนะครับ หมายถึงว่ามันเต็มอะครับ หนึ่งจุดห้า มิลนะครับ มาดู หนึ่งจุดสอง หนึ่งจุดสอง ก็หน้าเกือบเท่ากันนะครับ แต่มันเบานะครับ เนี่ยเบากว่ากันนิดนึงนะครับ ประมาณสัก สองกิโลได้ ก็จะมีให้เลือกนะครับ มีสองคูณหนึ่งอันนี้สองร้อยสี่สิบบาทดู ไม่บางนะครับนี่สองร้อยสี่สิบบาท ก็จะมีเส้นละสองร้อยก็มีนะครับ แต่ของผมมันหมดนะหนึ่งมิลมันจะอ่อนไปนะครับ ไม่ได้เอามาขาย อันนี้หนึ่งจุดสองมิล อันนี้สองร้อยสี่สิบบาทนะครับ สีชมพูจะหมดแล้วเนี่ยนี่ขายดีมากนะครับ นี่ขายหน้าร้านนะครับ ถ้าขายส่งยกมัดก็จะเป็นราคาหนึ่งนะครับ อันนี้ขายหน้าร้านนะครับ ทุกอย่างนะครับ ถ้าขายส่งก็จะเป็นอีกราคาหนึ่งนะครับ ถ้าขายยกมัดนะครับ อ่า ลูกค้าที่ทำบ้านนะครับทางหลังก็ยกมัด ผมก็ทำราคาให้ใหม่ อันนี้เป็นแปรสีลาย อันนี้ตัวหนา ตัวหนาก็อยู่ที่ร้อยหกสิบบาทครับแปรสีลาย ถ้าตัวบางก็จะอยู่ที่ร้อยสี่สิบบาทครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ช่วงนี้ราคาเหล็ก ราคาพิเศษเลยนะครับ หลังจากที่ไม่ได้อัดคลิปนานนะครับ อันนี้ก็จัดให้ราคาพิเศษเลยนะครับ โน้นนิ้วคุณนิ้วนะครับร้อยเจ็ดสิบบาท โอเคครับ ท่านใดสนใจก็ ศูนย์ เก้า สาม ห้า สาม สี่ สี่ เก้า เจ็ด ห้า ครับ พร้อมส่งนะครับ อ่า เรามีบริการส่งนะครับ ตอนนี้ก็เป็นตัวแทนจำหน่ายไปแล้วนะครับ ก็สอบถามก่อนได้ครับ ไม่เป็นไรนะครับ เช็คราคา บางพื้นที่ก็อาจจะถูกกว่าผมก็ได้นะครับ ลองเช็คดูนะครับ ไม่แน่นะครับ หรือผมอาจจะถูกกว่าก็ได้นะครับ ถูกกว่าสิบบาทสิบเส้นก็เป็นร้อยแล้วครับ อ่า ถ้าถูกกว่าหนึ่งร้อยบาทสิบเส้นก็เป็นเท่าไหร่อ่ะ อ่า เป็นหมื่นนะครับ เป็นพัน อ่า ฝากไว้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ ฝากกดติดตามให้ฟาร์มเจริญทรัพย์นะครับ และจะไม่พลาดคลิปดีๆต่อไปนะครับผม สวัสดีครับ